โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมนิปเตอร์ซียูนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันนะฮะผม วันนี้เขาบอกว่า เอ่อ มาข้ามให้หน่อยพี่ ซึ่งตอนแรกผมจะข้ามของผม ซึ่งผมไม่ได้ว่างเลย นะฮะ อาวุธธนูอันนี้มันควรข้ามเหรอวะ โอ้ เสียดายอะ รู้สึกเสียดายนะ คือแบบถ้าไม่ติดนี่กูทำไงวะเนี่ย กูจะเอาหน้าไว้ที่เดิมหรือว่าเอาเอาหน้าไว้ตรงไหน คุมปิ๊บหรือเปล่าหรือว่ายังไง นะฮะ โอเค โอ้โห เสียวไส้เสียวพุงกันเลยนะฮะ เออ หนึ่งคลิป หนึ่งคลิปที่เสียวอีกแล้วนะฮะ <coughs> หนึ่งคลิปที่เสียวอีกแล้ว โอ้ย ใจจีวายตายนะฮะ มีการเก๊กด้วยนะฮะ อ๋อ สูตรเดิมเลยเนี่ย สูตรเดิมผมเลยอะ นี่ นี่ บัฟ บัฟแม่งมีกี่อันบัฟหมดนะฮะ อ่ะ <laughs> สูตรเดิมแม่ง กูจะไม่เอาหินที่โล้นเหล็กเด็กเหล็กไหลฮะ คือจะเอาหินในคลังที่ drop ได้ฮะ นะ แล้วเราจะไม่เอาเกินด้วย เราเอาจะเอาเฉพาะจำนวนที่แบบเราจะใช้ก็พอ นะฮะ ซึ่งแม่งทำไมร้านค้ามันไม่เกิดวะแม่ง นี่เรามาอัดคลิปใน ศูนย์สอง frame rate อยู่ที่ประมาณ โอ้ย คลังนะฮะ สวยงามมากตัวนี้ นะฮะ เป็นตัวที่แบบ เก็บไอเทมค่อนข้างจะเยอะ ในเรื่องของ ไอเทมขั้นพื้นฐานนะฮะ ในการผลิตนะฮะ อ่า มีถึงเซียน เซียนสามนะ เซียนสามมีนะ เซียนหนึ่งมีนะฮะ แล้วก็คาร์ห้าก็มีเหมือนกันนะฮะ ยาระเบิดมี มีตั้งแต่คาร์สองขึ้นไปเลย นะฮะ ไอเทมที่ออฟไม่เสร็จก็มี โอเค อ่ะ เราเอาหินมาสามก้อนพอ สามก้อนเท่านั้นฮะ เราไม่อยากเอาเกิน วัดใจแล้วแม่ง คือถ้าไม่ติดเนี่ยทำไงวะ กูแบบ เสียว เสียวอะ แต่แม่งแบบออฟไม่สวยอะดู คือไม่สวยนะ แม่งไม่ใช่ธาตุไฟนะ ธาตุต้องทำธาตุให้แตกอีกนะฮะ ใส่ไฟ มันจะสวยยิ่งกว่า มันจะสวยกว่าพิษไง นะฮะ เออ สูตรเดิม อ้าว ตัวละครมันหายไปไหนแล้ว เย้ มาแล้ว นะ พี่ยังไม่พร้อม พี่ต้อง กด กดบุตรอะไรวะ เซียนเขียวนะ เพิ่มวาสนาเป็นสองเท่านะ เออ ต้องท่องนะโมสามจบไหมเนี่ย โอ้ย กว่าจะแม่งได้ออฟ กูเสียวแน่ นะฮะ คนเยอะชิบหาย อ่ะ อืม โอเค ไหนอะทำไมไอเทมไม่เข้าอ่ะ ปกติไอเทมมันเข้าเองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมไอเทมไม่เข้าวะ ทำไมกูต้องลากไปอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อทำไมกูต้องลากด้วย อืมไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะฮะ กลัวของน้องไม่ติดแม่งกูใช้แคส นะฮะ รู้สึกว่าแต้มจะเหลือในการค้าข้ามครั้งที่แล้วนะ เรายังมีแต้มเหลืออยู่นะฮะเพื่อความอยู่รอดและปลอดภัย กลับมาอีกครั้งนะฮะเรายังอยู่ใน channel สอง กลับมาอีกแล้วนะฮะ ยังคงเสียวอยู่ยังไม่มีชื่อผมอยู่เนี่ยตอนนี้ <laughs> เฮ้ยแม่งกูกดเอ่อชัยชนะคูณสามด้วยเออเอาแม่งกิ๊กกูหาย เก๊กเก๊กใหม่ เก๊กใหม่แม่งลีลีลาเยอะ ลีลาเยอะ เนี่ยสายเกียร์ลีลาเยอะ นี่มีบ๊อบมีบ๊อบมีบ๊อบ เอามีสามเก๊ก หายจริงแม่งเก๊กไม่ครบอีกเออไม่เป็นไรเก๊กไม่ครบไม่เป็นไร เอาฮาไว้ก่อน นะฮะ ไม่ดีไม่ดีเลย เอ่อใช้นะฮะใช้เคสนี่บวกห้า เดี๋ยวนะ มันแม่งมันไม่ได้วะ ใช้เคส เนี่ย โอ้โห เอาแม่งพอยกเลิกแล้วไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ อือหือแม่งดีเลยว่ะ ดีเลยหนักหน่วงเลยอ่ะทำไงดี กลัวไม่ติดสิฮะ อ๋อแม่งคนมาออฟอีก โอซาเลิฟโอซาเลิฟ นะฮะอืม อือหือดีเลยแบบเห็นได้ชัด อุ้ยพร้อมกัน เอ้ย โอ้โห เฮ้ย แม่ง เสียใจฮะ อืม ข่าวร้าย คือแบบ แหกเสร็จแล้วบวกเจ็ด ไม่มีชื่อไม่มีชื่อประกาศด้วยไอ้เหี้ย แหกได้ไหมเนี่ยนวลนี้ไม่ มันไม่มีชื่อประกาศเลยไอ้เหี้ย ข่าวร้ายใช้แต้มแคสแล้วก็ไม่ไหวฮะ สงสัยจะดีเลย์เกินไป แม่ง แหกทิ้งแม่งเลย แหกทิ้งเลยไหม เหี้ย เนี่ยเสียดายข้ามว่ะแม่ง แม่งแหกทิ้งเลย แม่งเลย โอ้ใช้แคสแล้วก็ไม่ไหวอะ เสียดาย นะฮะ บวกห้า เอาไงเดี๋ยว อือหือ ดีเลย อือหือ อืมหายแม่งช่างแม่ง แหกไปแล้ว เฮ้ยนะฮะ เซ็ง เซ็งเลยอะนะฮะ เป็นคลิปที่แบบกูข้ามแหก เฮ้ยนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เราเฟลนะฮะ ใช้ยันแล้วก็เฟลบวกไม่ประกาศชื่อแม่งกูโคตรเซ็งหรือว่ากูมาบวกศูนย์สอง นะฮะ ว่าจะข้ามเกาะนะที่จริงอ่ะคือแบบกูจะเอายังไงดีวะแม่งข้ามแหก จัดครับ หายนะเว้ย <laughs> ยังไม่มีข้าม ต้องหาข้ามก่อนนะฮะ <laughs> เอาไงดีวะต้องหาข้ามพันสาม นะฮะ เสียดายยันโย นะฮะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราคงต้องจบไว้แค่นี้นะฮะข้ามแหกไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ ก็หลังจาก หลังจากแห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 กอาวุธน้องไปแล้วนะฮะก็โคตรเสียดาย นะฮะเราต้องแสดงความเสียใจและยืนไว้อาลัยสงบนิ่งแป๊บนะฮะ เอาเป็นว่าเราก็ต้องมาหาข้ามก่อน ตอนนี้เราต้องหาข้ามชุดฮะ นะฮะไหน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 เราก็มียันโยแล้วนะเราจะข้ามเอ่อ ข้ามเกาะที่ดาบใส่อยู่ที่เป็นบวกแปดนะฮะที่ดึงเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าดึงมาจากไหน นะฮะก่อนที่จะข้ามแต่เราตอนนี้เราวิ่งหาข้ามก่อน ปัญหาข้ามอยู่ไหนวะ หาข้ามยากว่ะ เนี่ยหาข้ามอยู่ หาข้ามถูกถูกข้ามถูกถูกข้ามถูกถูกข้ามข้ามถูกถูก เฮ้ยข้ามชุด โอ้โหพันห้าเลยฮะ น้องเขาบอกว่าพันสามเองพี่โอเคพันสาม พันสี่ ใจกูจะวายตาย ทำไมมึงแพงจังวะ หาพันสามมีไหม ดึงดีครับโอ้ยเกือบดึงไปแล้ว สำนักบวกสิบ รับไรเงาฮะ อ่าข้ามชุด หาข้ามชุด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  หาจากที่ไหนดี นะฮะหาที่มันหน่อย นะฮะหาข้ามชุดเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะฮะในการจะข้ามครั้งนี้ เราต้องลีลากันหน่อย แม่งกูยังหาข้ามไม่ได้เลยฮะหลังจากแหกไปเนี่ย คือแบบราคาข้ามไม่โดนใจอ่ะ กูขอหาข้ามแบบโดนใจใช้อะไรกันหน่อย เปลี่ยนเพศ หาหน่อย หาข้ามจุด รับข้ามจุด หาข้ามจุด ไม่มีเว้ยข้ามชุดแถวนี้มีบ้างไหม ไปรับข้ามชุดพันสาม หาข้ามจุดไม่มีเลยข้ามชุดแม่งมีแต่พันสี่อะ ถูกสุดแล้วพันสี่ฮะ เอาไงดีอะ ถ่ายสี่พันหก คุมร้อนคุมร้อน คุมร้อนต้องแช่น้ำแข็งครับมันจะได้เย็น ใช่ไหมพี่มันใช้เวลาไหมเนี่ย พันสาม เฮ้ยแม่ง หาไม่ได้พันสาม ทำไงดีวะ อยากได้ข้ามชุดราคาพันสาม มันหาไม่ได้จริงๆเว้ยข้ามชุดแม่งต่ำสุดพันสี่นี่แหละ ที่เห็นอยู่ ไม่มีพันสามวะ เอาไงดี พันห้าแม่งแพงไปกว่าอีก ข้ามชุด พันห้าแม่ง ทำไมมีแต่พันห้าวะ ข้ามชุดข้ามชุด หาข้ามชุดครับตอนนี้น้ำบัดดาวน้ำบัดดล คือตอนแรกว่า แม่ง เสียดาย ยังเสียดายแม่งข้ามข้ามน้องไม่หายเลยแม่งตั้งสองพันกว่า เฮ้ยพี่ต้องซอรี่ซอด้วงซอสามสายนะฮะ ข้ามชุดข้ามชุด ไม่มีเสียแล้ว เชี่ยเอ้ย มันต้องราคาที่เขารับกันแน่เลยแม่ง อืม อ่า ข้ามชุดไม่มีอะข้ามชุดทำไงดีวะ เฮ้ย มียันโยไงแม่ง ไงดีวะ หาแป๊บหาแป๊บ อยากได้ข้ามชุด หรือว่าไปหาศูนย์เจ็ดเลยวะแต่มันจะเข้าศูนย์สองไม่ได้เลยนะ ถ้าไปศูนย์เจ็ดเนี่ย ช่วงนี้ด้วยนะ นี่ ไปช่วงยามวิกาลไง เอาไงดี ราคาแม่งสูงอะ ร้อยเดียวเผื่อติดบวกสิบเอาไง ISEEYou มึงกล้าไหม เนี่ยแม่งกูต้องพูดกับตัวเองว่ามึงกล้าไหม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปไหนมันแล้ววะ แม่งยันยี่สิบแม่งตั้งเจ็ดร้อยอะ เฮ้ยข้ามชุดแถวนี้หายไปไหนหมดแล้วอะ แม่งเอ้ยงามไส้ เมื่อกี้กูเห็นแถวนี้หรือเปล่าพันสี่ ต่างร้อยเดียวแม่งพันสี่พันสามอย่าคิดอะไรมาก เนี่ย เนี่ย เฮ้ย ราคาขึ้นกระทันหันแม่ง ชิบหายเนี่ย เฮ้ยพันสี่พันสี่ เอาไง แม่ง กูกล้าอยู่แล้วกล้าดึงนะฮะกล้าดึงเออแม่งดึงพันสี่มาแล้ว คือแม่งยันยี่สิบอะ ยันยี่สิบแม่งยันยี่สิบออกตรงนี้ก็ได้ ไหนวะยันยี่สิบเจ็ดร้อยวะ เออเอา เอาก็เอาวะ ไหนไหนไอเทมที่หมายตาไว้ก็ไม่มีเสียแล้วนะฮะไอเทมที่หมายตาผมหมายตาไอเทมไว้แต่แม่งมัน มันอะไรต้องบอกว่า มีคนซื้อไปเสียแล้วนะฮะไอเทมที่หมายตาไว้ ผมเลยไม่มีเป้าหมาย นะฮะตอนนี้ไม่มีเป้าหมายต้องบอกไม่มีเป้าหมาย นะฮะก็มีไอเทมอยู่นะยันสิบห้ายังมีอยู่แต่ ไม่เอาใช้ยันยี่สิบ อ๋อเอาข้ามไว้ ยันยูตัวเองก็มีนะเตรียมพร้อมมาแล้วที่จริง แต่ไม่เป็นไรน้องบอกว่าน้องให้มานะฮะ คือเราก็แสดงความเสียใจด้วยแม่งแต่บวกเจ็ดธนูนั้นไม่สวยนะที่จริงอะ โอเค เราพักคลิปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน เดี๋ยวห้องศูนย์เจ็ดดีกว่านะมันจะลดความแหลกลงหน่อยนะครับผม นะอ่ะฮะเราก็มาต่อกันนะฮะ ก็วินาทีที่ดาบดึงชุดเกราะนะฮะต้นตอของชุดเกราะอันนี้มาจากไหนนะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะฮะอันเดิมใส่บวกหกนะฮะอันนี้บวกแปดดึงแม่งเลยนะฮะผมนี่บวกแปดเห็นได้ดูจะจะนะฮะดึงแล้วนะฮะผมอ่า แล้วก็ใส่อันใหม่นะฮะบวกหกไว้คลังนะฮะใส่บวกแปด นะฮะแต่ ขั้นนี้นะฮะเรายังไม่มีความพอพอใจในสิ่งที่มีไงนะฮะเรามีความโลภเกมมิ่งนะฮะ หลังจากเคยข้ามชุดดาบไปได้แล้วเราอยากจะข้ามต่อนะฮะ ก็เราจะไปข้ามเกราะต่อเลยนะครับ อ่ะเราก็มาต่อนะในห้องศูนย์เจ็ดนะฮะเราจะมาเอาชุดเกราะจากดาบนะครับผมแล้วก็เนี่ยดาบจะใส่บวกแปดอยู่นะฮะต่อจาก ครั้งก่อนเลยนะฮะเราตัดต่อคลิปมานะฮะเพื่อ ความรวดเร็วนะฮะว่าเราได้ได้ดาบใส่ชุดเกราะแล้วนะฮะเราจะเอามาข้ามต่อนะครับผมนะหมดแล้วนะฮะถอดไอเทมกันอีกแล้ว เดี๋ยวไอเทมกันหน่อยฮะ วัดใจฮะ นะฮะจัดไปอย่าได้เสีย ลงทะเบียนลงทะเบียนได้นะฮะ ซึ่งเอายังไงดาบจะลงคนเดียว นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะฮะผม ลงทะเบียนไว้แล้วแต่โอ้โหแหลกมากเลย มันแหลกอ่ะ ตอนนี้ผมขายของอยู่ศูนย์สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว แปดตัวแม่งเข้าอันนี้ก็สองตัวแล้วเฮีย แปดป่ะเจ็ดตัวเวลฮันอยู่อีกหนึ่งตัวโอเค เปิดคลังยังคงเหมือนเดิมนะอ่าสภาพเดิมอ่านี่สิ่งที่เพิ่มเติมคือสิ่งนี้ ซึ่งเราจะไหวหรือเปล่า ซึ่งศูนย์เจ็ดก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อข้ามชุดถูกกว่า พันสี่เหมือนกันโอเคไม่เป็นไร ถือว่า ไม่เป็นไรเลยฮะ ถ้าราคามันเท่ากันนะฮะ อ่ะ ไป พร้อมหรือยังถามว่าตัวเองพร้อมหรือยัง ถ้าผมจะให้บอกเนี่ยผมเสียกำลังใจไปเยอะนะฮะตั้งแต่ข้ามเมื่อกี้ นะฮะเสียกำลังใจไปเยอะมากนะฮะตั้งแต่ข้ามเมื่อกี้ เอาตรงๆเลย นะฮะ นะโลน กูเสียกำลังใจกำลังใจกับมึงมากเลย มึงรู้ไหม เนี่ยมึงทำให้กูเจ็บแสบน้ำใจ อ่ากูบัฟตัวเองนะนะโลน จำไว้ดีๆอ๋อใช้ skill ให้ครบ ป้าถอยกลับไป แล้วก็วิ่งไปที่มึงนะฮะโลน นี่กูจะดึงแบบทะลุมึงเลยนี่ กูกับมึงใครเก๋ากว่า กูผมตั้งสูงกว่ามึงนิดนึงไอ้โรสมึงอย่าทำหน้าแบบนี้ สัตว์ ไอ้โรส โรสเรามาสมานฉันท์ก่อนดีไหมนะฮะเราจะข้ามไอเทมอีกแล้วเฮีย โอ้ยเฮียเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โหลน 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 ล้มเหลว อีโหลนสัตว์ ไอ้โหลนเนี่ย บวกแปดกูเหลือเหลือเหลือบวกศูนย์เลย โหลน มึงทำกูเสียเงินนะหนักมาก ข้ามไปสองทีเกิดอะไรขึ้น โหลนมึงทำร้ายจิตใจกูหนักมาก เซ็งเซ็งไอ้โหลนแม่งเซ็งไอ้โหลน เช่าใจ ไอ้โหลนทำกูแสบ ออฟเลนแม่งดาบไม่มีเกราะใส่อ๋อดาบไม่เป็นไรมีเกราะบวกหกตัวเดิมอยู่ นะฮะ ล้มเหลวแหกไปแล้ว ไอ้โลนเฮีย นะฮะแหกไปอีกตัวสรุปแม่งวันนี้กูแหกไอเทมไปสองชิ้น นะฮะมันไหลมากนะฮะ โอเคนะฮะ นะฮะมีติดก็ต้องมีแหกนะฮะมันเป็นสัจธรรมของโลกมนุษย์ของเรานะฮะโอเค นะ ก็สำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปนะฮะมาเจอคลิปนี้ไปแม่งเออนะฮะพี่แหกรัวๆสองชิ้นกันเลยนะ ก็นะ เรามีติดก็ย่อมย่อมมีแหกนะฮะเป็นธรรมชาติของโลกนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ ลาไปก่อนผมคือมิสเตอร์ซียูนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้แล้วฮะเราจะมีคลิปให้ดูกัน มากมายนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ ยับเยินนะครับยับเยินเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ